เย้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เรามาเจอกันที่นอกสถานีนะคะ เพราะว่าแหม่มนั้นกำลังจะไปเที่ยววังหลังนั่นเอง เรานะคะ มีภารกิจจะไปหาอะไรกินนะคะ แล้วก็อยากจะกินตามใจปากนะคะ แบบว่ากินอาหารกินขนมอะไรอย่างนี้ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นแนว cheat day หน่อยๆอย่างนี้นะคะ แต่ว่าทางเรานั้นก็จะ มีภารกิจอีกอันหนึ่งก็คือจะต้องเดินนะคะให้ได้ 19,000 นะคะ ในวันนี้เพื่อที่ว่าจะได้ชดเชยนะคะ กับที่เรากินไปจะได้รู้สึกผิดน้อยลงนั่นเอง ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินกันเลยค่ะ เย้
MeganeMam
โอ้ย อากาศมันร้อนเหมือนกันเนี่ย ตอนนี้นะคะก็คือเดี๋ยวแหม่มนั้นจะกินข้าวกันก่อน ซึ่งแหม่มก็เล็งจับยวนไว้นะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านนะคะ ตอนนี้กำลังเดินหาอยู่นะ คนเยอะจังเลย วังหลังเบเกอรี่ Gen 2อุ้ยอันนี้ก็น่ากินนะดูสิ น่ากินนะทุกคนขนมปังวังหลัง ว้าว ทุกคนตอนนี้แหม่มก็ถึงที่แล้วนะคะ ที่เราจะมากินกันนั่นก็คือคุณแดงก๋วยจั๊บญวนนะคะ แหม่มอยากกินก๋วยจั๊บญวนแหละทุกคน นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในร้านกันเลย นี่ทุกคนเราก็มานั่งที่โต๊ะเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นเมนูของเขานะ นี่แหม่มสั่งอันนี้ไปนะคะก๋วยจั๊บญวนพิเศษเพิ่มไข่ แล้วก็เพื่อนก็สั่งแบบธรรมดาไปเฉาก๊วยก็น่ากินน่ะ คือตอนนี้ร้อนมากเลยนะคะ <laughs> มาแล้วนะคะก๋วยจั๊บญวนพิเศษใส่ไข่น่ากินมากเลยทุกคน ดูดีร้อนระอุนะคะแหม่มชอบความก๋วยจั๊บญวนมากเลยอะเส้นมันจะแบบหนึบๆเหมือนทุกคน นี่สุดยอดทีวีแชมเปี้ยน เราขอลองแบบทีวีแชมเปี้ยน ก็ต้องมือสั่นนิดนึง <laughs> เดี๋ยวไปกินข้าวกันนะคะ หมดเกลี้ยงนะคะ นี่ ก็มีร้านยอยงยอยักษ์นะคะทุกคน นี่นะคะจะเป็นช่วงเดินย่อยนะคะทุกคน และนี่ก็จะเป็น OOTD นะคะ Outfit of the Day ของเนี่ย นี่แหละก็ตอนแรกก็ว่าจะเดินย่อยนะคะทุกคนเสร็จแล้วแหม่มก็เจอร้านอาหารไม่ใช่ร้านขนมตัวนี้นะคะ ชื่อร้านว่าเจปังนะก็เลยโอเค กินหน่อยละกันนิดนึง ขอบคุณค่ะ นี่ได้มาแล้วทุกคน ว้าว ใช่ ก็คือขนมปังชาโคบวกไอติมช็อกโกแลตนะคะ นี่นะคะแหม่มก็สั่งมาแล้วนะคะ เป็นไอติม charcoal นะคะ แล้วก็ไอติมช็อกโกแลตนั่นเองเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะทุกคน ก็คือตอนเมื่อกี้แหม่มถ่ายรูปไปเยอะมากเลยนะคะ มันก็ละลายไปนิดนึงแล้ว อร่อยค่ะทุกคน ไอติมช็อกโกแลตนะคะ ดับร้อนนะคะทุกคน ว้าว เจอชานมไข่มุกยักษ์ ไอ้ นี่เรากินขนม เอ้ยไม่ใช่ เรากินไอติมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กำลังจะเดินไป เดินย่อยไปด้วย แล้วก็ไปหาซื้อขนมปังด้วย
เอาเฉาก๊วยนมสดแก้วหนึ่ง
ได้ค่ะคุณ
แล้วก็เอา เฉาก๊วยไมโลแก้วหนึ่ง
นมสดแก้วไมโลแก้วนะคะ นี่ทุกคนแก้วละ20 บาทเองแหม่มสั่งเฉาก๊วยนมสดนะคะ เพื่อนสั่งเฉาก๊วยไมโล หวาน <laughs> ลืมสั่งใส่ไม่ใส่น้ำตาล
ซื้อมาจะไม่ใส่เนี่ย
คุโซไทยากิ เฮ้ย น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย ยู่อะไร ฮู้หยินนะฮู้หยิน นี่ตรงนี้เราก็ไปที่เรือข้ามฟากกันนะคะ ที่มันเป็นข้ามฟากไปฝั่ง ท่ามหาราชใช่ไหม ปิ้งปองถูกนะคะผม นี่เราก็สามารถมาแวะห้องน้ำตรงนี้ได้นะคะทุกคน นี่มีรองเท้าขายด้วยแฮะ อ๋อตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าจีนะ ว้าว โอ้เราได้กลิ่นแม่น้ำ นี่ตอนนี้เราอยู่กันที่ท่าวังหลังแล้วนะคะ ว้าว ให้ดูบรรยากาศ น้ำและ อันนี้คือแม่น้ำอะไรอ่ะ เวลาเราเครียดเนี่ยก็ให้เรา มองหาธรรมชาตินะทุกคน กลับคืนสู่ธรรมชาติ เราก็จะหายเครียดนะคะ พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะคะทุกคน โอ้ยดูเจ้าเหมียวดิเจ้าเหมียวน้อยหลับ ดูน้องนี่น้องน่ารักอ่ะ น้องหลับอ่ะ น้องหลับอ่ะทุกคน บรรยากาศตอนนี้ก็คือแดดร่มแล้วนะคะ ซึ่ง กำลังดีเลยค่ะทุกคน มาจอดที่วังหลังเบเกอรี่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเพื่อนแหม่มมาซื้อขนมนะคะ นี่ทุกคนตอนนี้นะคะแหม่มก็อยู่ที่ร้านปอเปี๊ยะสดนะคะ ที่เป็นร้านเฮียใบ้ศิริราชนะคะ ทุกคนในเว็บมัน recommend ก็เลยมาแวะกินค่ะ เนี่ยสั่งไปแล้วนะคะหนึ่งจาน ร้อนมากเลยทุกคน เหงื่อคือแบบ นะคะ ร้อนมากจริงๆปอเปี๊ยะสดมาแล้วค่ะทุกคนเย้ เราจะมากินกันนะคะ เห็นไหมเอ่ย ทุกคนคือแหม่มหนีบใช่ไหมแล้วมันหนีบไม่ได้เดี๋ยวแล้วมันไส้มันก็หล่นลงมาเห็นไหมเนี่ย <laughs> อันนี้คือเป็นการฝึกใช้ตะเกียบนะคะ โชว์ skill การใช้ตะเกียบนะคะ ว่าเก่งแค่ไหน เพื่อนแหม่มจะโชว์
เทียบอย่างนี้แล้วก็นี่ นี่
อ้าว
อย่างนี้
อย่างนี้อย่างนี้
แล้วก็ เข้าปาก
โอ้ยไม่ตกด้วยอ่ะ ทำไม่ธรรมดาเนี่ย อุ้ยหมดแล้วอ่ะทุกคนดูดิเฮ้ยไม่ธรรมดาเนี่ย ไปเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันต่อนะ <laughs> นี่นะคะ ตรงนี้นั่นเองปอเปี๊ยะนะคะ นี่นะอยู่ตรงนี้นะทุกคนปอเปี๊ยะสดนะคะ นี่แล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปที่ร้านขนมครกสิงคโปร์นะทุกคนแม่อยากกินขนมครกอะ เฮ้ยเจอแล้ว นี่ทุกคนถึงแล้วขนมครกสิงคโปร์ท่าดาดื้อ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  เอ๊ะเรามาถูกวะเนี่ยเอ๊ะทุกคนขนมครกสิงคโปร์หมดแล้วอ่ะเสียจุย ไม่เป็นไรเราจะไป กินทับทิมกรอบแทนนะคะโอเคไปกันทับทิมกรอบโอเค นี่พอเราเดินออกมาใช่ไหมคะเราก็จะเจอแล้วร้านทับทิมกรอบนะทุกคน เราพลาดขนมครกสิงคโปร์นะคะแต่เราก็ไม่พลาดทับทิมกรอบนะคะ ทับทิมกรอบวังหลังนะคะ ซาดาเดี๋ยวเข้าไปเลย นี่เขาก็มีให้เลือกด้วยกันนะคะ5เมนูนะ มีทับทิมกรอบสลิมนะคะ ทับทิมกรอบทรงเครื่อง เอ๊ะ นับได้6 แต่ว่าเมื่อกี้เขาบอก5นะคะ เสียใจอะค่ะ ได้ขนมครกสิงคโปร์ทุกคน เมื่อกี้เราก็เดินไปเห็นป้ายแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วแหม่มก็เดินเลยไปแล้วมันก็ร้านอยู่ไหนอะขนมครกหายไปแล้ว แล้วเพื่อนก็บอกว่ามันคุ้มค่าแล้วเขาก็เขียนว่าหมดแล้วนะคะ อดเลย คราวหน้านะคะ ตอนนี้เราวิ่งได้ เอ้ยไม่ใช่เราเดินได้กี่ก้าวแล้ว เราเดินได้ 3,900 แล้วทุกคน ยังเหลืออีกเยอะเลยอ่ะ <laughs> ทับทิมกรอบมะพร้าวกะทินะคะทุกคน นี่มีความแบบทีวีแชมเปี้ยนหน่อยหนึ่งสั่นๆ ทับทิมกรอบนะคะมะพร้าวกะทินะคะทุกคน เนื่องจากว่าแหม่มกินทับทิมกรอบเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็เลยจะนั่งเรือข้ามฟากไปท่ามหาราชกันทุกคน นั่นแหละ โอเค ตื่นเต้นนี่เรามานั่ง เรือข้ามฟาก <laughs> เราจะโป๊ะตลอดเลยนั่งเรือข้ามฟากเรียบร้อยแล้วทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะข้ามนะคะ ตรงนี้ท่าวังหลัง จะข้ามไปที่ท่ามหาราชกัน นั่นแหละ โอเค นั่นแหละ ไปกันเลย เฮ้ย ทุกคนบรรยากาศดีมากเลยอะช่วงที่แบบข้ามฟากนะแหม่มชอบมากเลย ขณะนี้เวลา 4:35 น.นะคะ แดดมา แล้วเราก็มาถึงท่ามหาราชแล้วนะคะทุกคนท่าดา นี่ตอนนี้เราก็วะมาที่ท่ามหาราชเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ว้าว คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย มันเย็นๆแล้วด้วยแหละ คนก็เลยแบบน่าจะเดินมาตากลุ่มกัน เดินมาเที่ยวกันนะ ทุกคนตอนนี้นะคะก็คือแหม่มก็มาหาอะไรกินนะคะ ที่บอนชอนนะ ยังอยู่ที่ท่ามหาราชอยู่นะทุกคนเพราะว่า มันเย็นแล้วทุกคนแล้วตอนนี้ก็แบบหิวแล้วนะคะนิดนึงแล้วก็ตอนนี้แหม่มยังเดินได้แค่ 6,900 เองนะทุกคน มันแบบไม่มีที่ให้เดินมากขนาดนั้นเพราะแบบเดินเสร็จแล้วก็จอดแวะกินเสร็จแล้วเราก็เดินอีกหน่อยนิดหน่อยเสร็จแล้วเราก็แวะกินแบบนี้ค่ะทุกคนนั่นแหละเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปกินกันก่อนนะคะ กินไก่นะคะ MeganeMam ดูสิทุกคน ตอนนี้ก็คือแบบ 6:45 แล้วนะคะ วิวสวยมากเลยอ่ะ เลิศอ่ะ เย้ ทุกคนคะ คือตอนนี้ก้าวของแหม่มมาอยู่ที่ 6,309 ใช่ไหม ซึ่งแหม่มว่าภารกิจวันนี้นะคะ ของแหม่มนะคะ การกินเนี่ยโอเค แต่ว่า <laughs> การเดินเนี่ยแบบน่าจะเฟลนะคะ มันไม่ถึง 19,000 ไงก็แล้วแต่นั่นแหละ นี่เรามาดูพระอาทิตย์ตกไปด้วยกันนะคะ สวยไหมทุกคน มันสวยมากเลยนะ แล้วเดี๋ยวเราจะข้ามฟากนะ เรือข้ามฟากไปนู่น ท่าวังหลังนะคะ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy นะคะ กับคลิปที่แหม่มนำมาฝากกันในวันนี้นะ แล้วก็ถ้าใครแบบว่าเห็นแล้วก็หิวอยากกินนะคะ ก็มาเดินเล่นวังหลังกันได้นะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ เย้ มาถึงท่าวังหลังแล้วเรียบร้อย